บัวหลวงเนี่ยจะเป็นบัวที่มีลักษณะสมบูรณ์เพศ ในดอกเดียวกัน ก็คือมีทั้งเกสรตัวเมียและเกสรตัวผู้ โดยเกสรตัวเมียจะอยู่ใจกลางนะครับ มีฐานรองเกสรตัวเมียขนาดใหญ่ แล้วก็มีปุ่มเกสรตัวเมียเป็นปุ่มๆที่เจริญไปเป็นเมล็ดนะครับ แล้วก็เกสรตัวผู้ที่มีลักษณะเป็นพู่สีเหลืองด้านล่างนะครับ ตัวนี้ แต่บัวหลวงไม่สามารถผสม เกสรภายในดอกเดียวกันได้นะครับ โดยเกสรตัวเมียเนี่ยจะผสมได้เมื่อ มีการบานในวันแรกเท่านั้นนะครับ หลังจากบานวันที่2แล้วเนี่ยเกสรตัวเมียจะปิดตัวลง และจะไม่สามารถผสมให้ติดเมล็ดได้อีก ในขณะที่เกสรตัวผู้เนี่ย อาบละอองเกสรตัวผู้เนี่ยมันจะแตกออกในการบานวันที่2ที่3และนี่คือกลไกในการป้องกันการผสมภายในดอกเดียวกันของบัวหลวง ในการผสมเกสรดอกบัวหลวงนั้นจำเป็นจะต้องมีการคลุมดอกเอาไว้ เพื่อ ที่จะไม่ให้แมลงผึ้งต่างๆเนี่ย เข้ามาทำการผสมเกสรก่อนที่เราจะเป็นผู้ผสม นะครับ มิฉะนั้นเราจะไม่สามารถทราบได้ว่าพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ของดอกบัวชนิดนั้นเป็นต้นใด นะโดยในการคลุมดอกนั้น ให้เราดูดอกที่มีลักษณะ บ่งบอกว่าใกล้จะบานแล้วหรือจะบานในวันรุ่งขึ้น โดยสังเกตจากปลายดอกเนี่ยจะมีลักษณะแตกออกเห็นไหมครับ กลีบเนี่ยจะไม่แน่นแต่ว่าจะเริ่มแตกออกแล้ว ถ้าจับดูเนี่ย มันจะมีความหลวมของดอก นะครับอ่อนแล้วก็พองลมอย่างนี้คือใกล้จะบานละ เราก็จะใช้พลาสติกเนี่ย ทำการคลุมดอกเอาไว้ ครับ ป้องกันไม่ให้แมลงเข้ามาทำการผสมก่อนที่เราจะเป็นผู้มาผสมเกสรให้กับดอกบัว บัวหลวงเรดเพโอนี่ดอกนี้คือตัวอย่างของ ดอกที่พร้อมจะผสมให้ติดเมล็ดนะครับ ซึ่งเป็นดอกที่บานวันแรก โดยจะมีการแย้มบาน เปิดช่องตรงกลาง ให้ใหญ่พอที่แมลง จะนำอับละอองเกสรตัวผู้เข้าไปผสมกับเกสรตัวเมียภายใน ดอกลักษณะนี้จะเป็นดอกที่สามารถผสมให้ติดเมล็ดได้ เพียงวันเดียวเท่านั้น บัวหลวงสีขาวแหลมขาวเมืองพิชัย บัวหลวงดอกนี้เป็นลักษณะของดอกที่มีเกสรตัวผู้ ที่แตกออกพร้อมใช้งาน คือมีการบานเต็มที่ จะเป็นการบานในวันที่2ที่3ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้มือลูบเกสรตัวผู้เนี่ย มันจะมีการติดเป็นคราบเหลืองๆออกมา นั่นคือเกสรตัวผู้เนี่ย แตกออกแล้วมีละอองเกสรที่สามารถนำไปใช้ในการผสมให้เกิดเมล็ดได้ บัวบางสายพันธุ์ ไม่สามารถใช้ผสมเกสรได้นะครับ อย่างเช่น บัวลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเกสรตัวเมียเนี่ย มันตั้งดูเด่นขึ้นมานะครับ ก็คือเกสรตัวเมียเนี่ยมันพยายามที่จะปรับตัวเองแปลงร่างให้มันกลายเป็นกลีบดอกนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยเกสรตัวเมียจะไม่สามารถผสมให้ติดฝักได้ ดอกนี้นะครับ นอกจากเกสรตัวเมียจะเป็นแบบ pop up คือตั้งขึ้นลักษณะคล้ายกลีบดอก ไม่สามารถผสมให้ติดเมล็ดได้ ยังไม่มีเกสรตัวผู้ด้วยนะครับ บัวแม่พันธุ์ไม่ได้ แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ไม่ได้ด้วย บัวหลวงนั้นมีกลไกในการป้องกันการผสมเกสรภายในต้นเดียวกัน ตามธรรมชาติ โดยดอกบัวที่จะสามารถผสมเกสรตัวเมียให้ติดเมล็ดได้นั้น จะเป็นดอกบัวที่บานในวันแรกเท่านั้น ลักษณะการสังเกตดอกบัวที่บานในวันแรกนะครับ ก็คือตัวอย่างดอกนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าจะมีการแย้มบาน แล้วก็จะเปิดช่องด้านบนเนี่ย นะครับ เล็กน้อยนะครับ ถ้าเรามองเข้าไปด้านในของช่องนี้นะครับ เราจะเห็นฐานเกสรตัวเมีย ส่วนดอกเนี้ย จะเป็นดอกที่บานวันที่2ที่3นะครับ ซึ่งเกสรตัวผู้ได้แตกออกแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ อันนี้คือเกสรตัวผู้เห็นไหมครับ อันนี้ เกสรตัวผู้สีเหลืองเนี่ยนะครับ อันนี้คือฐานเกสรตัวเมีย นะครับ เกสรตัวผู้ในการบานวันที่2ที่3เนี่ยมันจะแตกออก ถ้าเราสังเกตก็คือ ถ้าเกิดว่าเราใช้มือเนี่ยลูบไปที่เกสรเนี่ยนะครับ มันจะมีคราบเหลืองๆเนี่ยติดนิ้วมือมา นั่นแหละครับคือ ละอองเกสรซึ่งจะใช้ในการผสม วิธีการผสมก็ทำได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือเราใช้พู่กันเขี่ยๆไปที่เกสร ตัวผู้สีเหลืองๆของดอกที่บานที่2นะครับ แล้วก็พู่กันเนี่ย เข้าไปเขี่ยที่เกสรตัวเมีย ของดอกที่บานวันแรก นะครับ หรือถ้าเราไม่ใช้เครื่องมืออะไรเลย ก็ใช้วิธีการ เด็ดเกสรตัวผู้ของดอกที่บานวันที่2และที่3ออกมาเลยนะครับเด็ดออกมาเลยนะครับแล้วก็เอาไปเขี่ยเอาไปใส่เข้าไปใน ดอกตัวเมียที่บานดอกที่บานวันแรกนะครับก็ใส่ไปเขี่ยให้ถึงฐานเกสรตัวเมียเลยนะครับ แค่นี้เอง นะครับ หลังจากทำการผสมเกสรไปแล้วเนี่ยนะครับ ดอกที่รับการผสมเนี่ย ถ้าผสมติด มันก็จะเกิดการติดเมล็ดนะครับกลายเป็นฝักแบบนี้นะฮะ ฝัก ที่ติดเมล็ดเนี่ยลักษณะเมล็ดจะเป็นเมล็ดที่โตขึ้นมา ครับถ้าเมล็ดลีบหายไปเนี่ย ก็จะเป็นเมล็ดที่ฝ่อไม่ได้รับการผสมแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับฝักลักษณะอย่างเงี้ยจะเป็นฝักที่ผสมติดนะครับ ซึ่งเมื่อฝักแก่แล้วเนี่ยนะครับ เมล็ดเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เห็นไหมครับน้ำตาลดำ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเมล็ดแก่จัดเนี่ย ตัวเมล็ดมันจะคายน้ำออก แล้วก็หดขนาดให้เล็กลงนะครับจะเห็นว่าจาก เมล็ดที่อยู่ในฝักเต็มๆแบบนี้นะครับแน่นๆ มันหลวมมากขึ้นเพราะว่าตัวเมล็ดมีการคายน้ำแล้วหดตัวลงนะครับ หลังจากเมล็ดคายน้ำแล้วหดตัวลงเปลี่ยนเป็นสีออกน้ำตาลดำเนี่ย เมล็ดก็พร้อมใช้ได้นะครับที่เราจะ เอาไปใช้ในการขยายพันธุ์นะครับแล้วก็จะแกะเอาเมล็ดออก นะครับ แบบนี้นะครับคือเมล็ด บัวหลวง จากนั้นเราก็จะนำเมล็ด บัวหลวงแบบนี้ เอาไปแช่น้ำทิ้งเอาไว้ นะครับจนกว่ามันจะงอกแล้วจึงนำไปปลูก สำหรับการนำเมล็ดบัวหลวงไปเพาะนั้นเนี่ยเราจะนำเมล็ดบัวหลวง ไปแช่ไว้ในอ่างน้ำที่มีขนาดใหญ่พอสมควรที่ต้องเป็นอ่างน้ำที่มีขนาดใหญ่ก็เพราะว่า ถ้าเรานำเมล็ดไปแช่ไว้ในอ่างน้ำภาชนะขนาดเล็ก จะทำให้น้ำเนี่ยในกระบวนการงอกเนี่ยมันจะเกิดการสลายตัวของเมล็ดและทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสีย เมล็ดก็จะเน่าตาย เมล็ดก็จะเน่าและต้นอ่อนก็จะตายตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแช่ไว้ในภาชนะที่มีขนาดใหญ่ หลังจากแช่เมล็ดทิ้งไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ เมล็ดก็จะงอกกลายเป็นต้นอ่อนลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ หลังจากต้นอ่อน มีใบยื่นขึ้นมาแล้วนะครับ 1-2 ใบ เราก็จะย้ายเมล็ดนี้ ไปปลูก ในการปลูกต้นกล้าบัวหลวงของผมเนี่ยผมจะปลูกบัวหลวงไว้ในถังน้ำขนาด 1 ฟุต โดยหลังจากที่นำต้นอ่อนของบัวหลวง ทำการปลูกลง ถังน้ำขนาด 1 ฟุตแล้ว จะใช้เวลาในการงอกประมาณ 45 วัน บัวหลวงก็จะเริ่มให้ดอกแรกออกมานะครับ